กีฬาปันจักสีลัตเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ชาวเอเชียในแถบกลุ่มอาเซียนนิยมเล่นกันมาก และสำหรับประเทศไทยแล้วเป็นกีฬาที่แพร่หลายในรูปของศิลปะการละเล่นหรือศิลปะพื้นเมืองในชุมชนชาวไทยมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ การส่งเสริมกีฬาปันจักสีลัตทางสมาคมได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ของสมาคมกระจายศูนย์ไปตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย โดยตั้งศูนย์ภาคกลางที่จังหวัดสมุทรสาคร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดชัยภูมิ ภาคเหนือที่จังหวัดสุโขทัย และภาคใต้ที่จังหวัดยะลา สมาคมปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยกับสองปีที่ผ่านมา สมาคมปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยภายใต้การนำทัพของนายภาณุ อุทัยรัตน์นายกสมาคมปันจักสีลัตแห่งประเทศไทย ได้วางนโยบายเร่งด่วน โดยการเผยแพร่กีฬาปันจักสีลัตไปสู่ทุกพื้นที่ของประเทศไทยและมีความตั้งใจที่จะบริหารสมาคมให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น โดยมีนโยบายหลัก โดยจะเน้นรูปแบบการบริหาร สี่ ป ดังนี้ หนึ่ง โปร่งใส เป็นการบริหารสมาคมที่สามารถตรวจสอบได้ไม่มีการซ่อนเร้นและยึดถือระเบียบของทางราชการอย่างเคร่งครัดและต้องคำนึงถึงสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานที่จะได้มาของเจ้าหน้าที่นักกีฬา สอง ประสิทธิภาพ คือต้องสร้างนักกีฬาที่มีความสามารถขึ้นมาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพด้วย สาม ประสานสัมพันธ์ คือต้องสร้างสัมพันธ์อันดีกับองค์กรต่างๆทั้งรัฐและเอกชนเพื่อให้สมาคมได้รับการยอมรับ เสริมสัมพันธ์ในกลุ่มของชมรมทั้งในประเทศและต่างประเทศ สี่ ปลุกขวัญ คือต้องสร้างความมุ่งมั่นให้กำลังใจให้นักกีฬาหวังในชัยชนะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณบรรดาท่านกรรมการสมาคมทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือมาตลอดระยะเวลาสองปีที่ผมดำรงตำแหน่งนายกสมาคมปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยนะครับเราได้ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปหลายอย่างด้วยกันนะครับผลงานที่ออกมาเนี่ยก็คงจะยังเอาความภาคภูมิใจความดีใจให้เกิดขึ้นในกลุ่มของพวกเรานะครับเราพยายามที่จะมีศูนย์กลาง บัญจศีลัตขึ้นในตามภูมิภาคต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนว่าวันนี้เนี่ยคนรู้จักปันจักสีลัตมากขึ้นนะครับ แล้วก็เราได้จัดการแข่งขันในระดับประเทศเนี่ยนะครับ ที่เชียงใหม่ก็ตามที่ชัยภูมิก็ตาม ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของแต่ละภาคอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะขยายผลเรื่องเหล่านี้ต่อไปอีกนะครับ
ผลงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งเจ้าหน้าที่และผู้ตัดสินเข้าร่วมกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ ณ สถาบันพละศึกษาจังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน Invitation of Naypyidaw ปันจักสีลัต Competition ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ผลการแข่งขัน หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง จัดการแข่งขันรายการปันจักสีลัตชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชิงถ้วยพระราชทาน พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ จังหวัดระนอง เก็บตัวซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด สาธารณรัฐสหภาพเมียนมา ณ สถาบันพละศึกษา วิทยาเขตยะลา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งเจ้าหน้าที่และผู้ตัดสิน เข้าร่วมการคัดภาคกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ จังหวัดตรัง ส่งนักกีฬาเข้ารายการ Fourth Southeast Asia ปันจักสีลัต Championship สองพันสิบสาม ณ สาธารณรัฐสหภาพเมียนมา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลการแข่งขัน หนึ่ง เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง ส่งเจ้าหน้าที่และผู้ตัดสินเข้าร่วมการคัดเลือกกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดเพชรบุรี ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน Fourth International Pencak Silat Championship Deputy Prime Minister Cup สองพันสิบสาม ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ประเทศมาเลเซีย ผลการแข่งขัน สอง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง ส่งเจ้าหน้าที่และผู้ตัดสินเข้าร่วมการคัดภาคกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดร้อยเอ็ด จัดการแข่งขันปันจักสีลัตชิงชนะเลิศจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่ สอง ณ จังหวัดยะลา ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ณ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลการแข่งขัน สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง ผลงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดอบรมผู้ตัดสินและผู้ฝึกสอนกีฬาปันจักสีลัตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาคเหนือ ณ สถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดการอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาปันจักสีลัตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาคใต้ ณ สถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตยะลา จังหวัดยะลา ระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดการแข่งขันยุวชน เยาวชน ชิงแชมป์ประเทศไทย ณ หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดการแข่งขัน ไอแบงค์ ปันจักสีลัตชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดประกวดภาพสัญลักษณ์ และมาสคอต ปันจักสีลัตชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบหก ระหว่างที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เก็บตัวนักกีฬาชุดชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบหก ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดภูเก็ต ณ สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลา ระหว่างวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดการอบรมผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินกีฬาปันจักสีลัตรุ่นที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชัยภูมิ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดการอบรมสัมมนาผู้ตัดสิน ผู้ฝึกสอนกีฬาปันจักสีลัตระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลา ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดการแข่งขันปันจักสีลัตชิงชนะเลิศจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เทิดไท้องค์ราชัน แปดสิบเจ็ด พรรษา ณ สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ปันจักสีลัตชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบหก sixteenth World ปันจักสีลัต Championship สองพันสิบห้า ณ โรงยิมเทศบาลนครภูเก็ต สะพานหิน ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จังหวัดภูเก็ต ผลการแข่งขัน สี่ เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง การแข่งขันกีฬาปันจักสีลัตในนักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ จังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน มหกรรมศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวนานาชาติ World Martial Arts Council Game Thailand สองพันสิบห้า ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด จัดการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย การแข่งขันปันจักสีลัตชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน ปรีเกมส์ ที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ในส่วนของความสำเร็จในเรื่องของการที่ได้เหรียญมานะครับให้กับประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นสุดท้ายเป็นเป้าหมายสำคัญของสมาคมต่างๆนะครับ ก็เรียนว่าเราก็ได้ดำเนินการไปนะครับ ผมคิดว่าได้เกินกว่าเป้าหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีเกมที่พม่านะครับ หรือตลอดจนถึงการจัดแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับที่ภูเก็ต อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เห็นผลงานออกมาอย่างชัดเจนนะครับ เราสามารถได้แก้ภาพของประเทศไทยได้อย่างมาก แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ให้ต่างประเทศได้เห็นศักยภาพของสมาคมปันจักสีลัตของเรา นักกีฬาของเราด้วยนะครับ เราได้สามารถเป็นหนึ่งในห้าของประเทศ ที่ถือว่าเป็นประเทศผู้ก่อตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นความเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับกีฬาปันจักสีลัตของประเทศไทยของเรานะครับ
แนวทางการพัฒนากีฬาปันจักสีลัตมุ่งเน้นการพัฒนากีฬาปันจักสีลัตให้มีการแข่งขันตลอดปีและเป็นที่รู้จักมากขึ้น เปลี่ยนแปลงระบบการให้คะแนนโดยการนับคะแนนแสดงผลคะแนนแบบ scoreboard และเน้นพัฒนาอบรมประสิทธิภาพการปฏิบัติของกรรมการผู้ตัดสิน นำและผลักดันกีฬาปันจักสีลัตให้มีการแข่งขันทุกระดับภายในประเทศและต่างประเทศ ส่งเสริมและเข้าร่วมพัฒนาติดตามกิจกรรมของภาคีสมาชิกชมรมโดยการออกเยี่ยมและนัดประชุมหาเงินอุดหนุนให้ ประชาสัมพันธ์เชื่อมสัมพันธไมตรีกับสมาชิกสมาคมปันจักสีลัตภูมิภาคอาเซียน เป้าหมายจะดำเนินการต่อไป ส่งเสริมเผยแพร่และพัฒนากีฬาปันจักสีลัตให้นิยมเล่นกันทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทย จัดอบรมผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินทุกภูมิภาค จัดแข่งขันในระดับยุวชน เยาวชน ในทุกภูมิภาค สนับสนุนงบประมาณให้กับชมรมที่ขึ้นทะเบียนกับสมาคม และส่งเข้าแข่งขันเป็นประจำทุกปี ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด ณ สาธารณรัฐสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป้าหมายไม่ต่ำกว่า สอง เหรียญทอง เตรียมความพร้อมกับการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบเจ็ด ณ ประเทศออสเตรเลีย เป้าหมายไม่ต่ำกว่า สาม เหรียญทอง เตรียมความพร้อมกับการส่งนักกีฬาเข้าร่วมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบแปด ณ ประเทศอินโดนีเซีย เป้าหมายไม่ต่ำกว่า สาม เหรียญทอง กำหนดให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติเป็นประจำทุกปี ส่งนักกีฬาระดับทีมชาติเข้าแข่งขันในระดับนานาชาติอย่างน้อยปีละสองครั้ง
สิ่งหนึ่งที่ผมว่ายังคาดหมายต่อนะครับว่ากีฬาปันจักสีลัตเนี่ยจะเป็นความหวังของประเทศไทยในการแข่งขันซีเกมที่จะมาถึงนี้นะครับแล้วก็ในเอเชียนเกม ในอีกสามปีข้างหน้าด้วยนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคจนนำมาซึ่งความภาคภูมิใจก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านกรรมการทั้งหลายขอบคุณตลอดจนถึงคนที่มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็คงจะขอบคุณไปยังพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศด้วยซ้ำไปนะครับที่เป็นกำลังใจในการดำเนินกิจการของสมาคมของเราครับ